สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันชีเบียร์จะพาทุกคนมาดูห้องน้ำสาธารณะที่นิวซีแลนด์นะคะ ด้านหลังชีเบียร์ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า <laughs> ห้องน้ำมันน่ารักยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะคะทุกคนห้องน้ำนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์เห็นปะ อันนี้คือสีเขียวนะคะ สีเขียวคือว่างนะคะ สีแดงคือมีคนใช้อยู่นะคะ แล้วก็สีเหลืองจะเขียนจะประมาณว่าห้องน้ำเสียใช้ไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้เราเข้าไปดู อันนี้เราต้องสแกนก่อนนะ เมื่อกี้ชีเบียสแกนละ อ่ะห้องน้ำก็จะมีสำหรับเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ ให้กับเด็กน้อยนะ เข้ามาแล้วปุ๊บ ได้ยินปะ Door close หมายถึงว่าประตูปิดแล้วกรุณากดตรงนี้นะคะ ให้กดเพื่อที่จะล็อกหรือ unlock กดปุ๊บ ทีนี้เราก็ดู กูจะทำธุระมันยังมีเสียงดนตรีจ้าทุกคน อ่ะ เดี๋ยวไปทำธุระก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมากดออกกัน และนี่นะคะทุกคนก็คือเขาบอกว่าทิชชู่นะคะ ให้ทิ้งลงไปในโถส้วมเลยนะคะ แล้วก็ให้ฝักให้กดมันด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่นะคะ ทิ้งลงไปในนี้นะคะ ห้ามทิ้งลงไปในถังขยะนะคะ แล้วก็กดส่วนถังขยะนี้ไว้ใส่สำหรับผ้าอนามัยเท่านั้นนะคะ นี่ ล้างมือเป่ามือนะคะอ่ะเรามาลองกดออกกันและนั่นคือที่ตั้งของห้องน้ำนะคะทุกคน คือยืนมองหน้า ยืนหน้าห้องน้ำก็คือมองเห็นวิวอะ ตรงนั้นคือเมืองควีนทาวน์นะคะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดนะคะที่ชีเบียสามารถวิเคราะห์ได้จากตัวห้องน้ำเนาะแต่ชีเบียไม่แน่ใจว่านี่คือมาตรฐานของห้องน้ำสาธารณะในเขตชุมชนของประเทศนิวซีแลนด์หรือเปล่านะคะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะว่าจะมีสัญลักษณ์เนาะเริ่มจากป้ายด้านบนเนาะก็คือเป็นป้ายที่แสดงให้เห็นว่าห้องน้ำนี้ได้รับการทำความสะอาดเนี่ยครั้งล่าสุดนะคะเมื่อไหร่นะคะแล้วก็สัญลักษณ์ด้านล่างถ้าทุกคนเห็นนะคะห้องน้ำนี้นะคะใช้สำหรับผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ผู้พิการ พอเปิดประตูเข้าไปนะคะ ทุกคนจะเห็นราวจับใช่ไหม ราวจับเนี่ยเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้พิการทางการเคลื่อนไหวนะคะ และทีนี้ตรงป้ายจะมีสีแดงกับสีเขียวนะคะ อันนี้จะช่วยสำหรับผู้พิการทางการได้ยินเนาะ แล้วก็มีป้ายให้อ่านใช่ไหมคะ เขาก็อ่านได้ ทีนี้สำหรับผู้พิการทางการมองเห็นก็มีเสียง แล้วก็ภาษาเบลนะคะ ซึ่งจะช่วยในส่วนนี้คือแบบชอบมาก คือแบบเฮ้ยมันดีอ่ะ มันเหมาะสำหรับเป็นห้องน้ำผู้พิการจริงๆนะคะ ใช้ได้จริงเนาะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมของผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ผู้พิการสำหรับห้องน้ำนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งดิงๆนะคะ กับช่อง YouTube นะคะ sheberehere นะคะ แล้วก็ Facebook Page นะคะ sheberehere ไว้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้เราพาทุกคนไปดูสุขาแล้วรอบหน้าเราจะพาทุกคนไปดูไปเที่ยวไปกินหรือว่าไปทำอะไรในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ thank you thank you นะคะ ชีเบียร์ขอกลับบ้านก่อน ตอนนี้ก็นั่งอยู่บนรถบัสนะคะ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย